นี้ทางด้าน หมายแก่นส่งอูลพบุรีไปตีแล้วติดเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปครับไม้เมื่อกี้เนี่ยทางด้านทีมของสวนรถไฟได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ ผมมันมากเลยทุกคนนะ โอ้โหผมพากแบบพากได้สนุกจริงๆนะพากแบบผมแบบรู้สึกสนุกมากๆเลย จบครับ ตึก สายนี้ทั้งสายนี่โหตึงแล้วก็สนุกทั้งคู่เลยครับ เอาครับเรามาดูครับอูลพบุรีฮะ อูลพบุรีลูกนี้ตีโดนรับหนึ่ง แต่ต้องติดด้วยนะ เข้ามา จบมาปาก เช็ดหัวไปครับใบแรก ใบที่สอง จบขึ้นมาแล้วลูกที่สองตีดีฮะติดไปเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ครับทางด้านทีมของสวนรถไฟครับนาบูนครับจะขึ้นมาคุมโซนให้กับทีมอยู่ตรงไหนครับ โอ้โหขึ้นคุมโซนดีจริงๆครับผมใบนี้ เอาครับลองมาดูครับผมลูกนี้ทางด้าน หมายแก่นส่งอูลพบุรีไปตีแล้วติดเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ โอ้โหดูภาพช้าครับ ยกขึ้นมา ปักแล้วติดเลยโอ้โหแน่นกว่ามือขึ้นอีกครับ กองนครยอมไม่ได้ลูกนี้เข้าวงมาจกขึ้นมาตีติดเหมือนกันครับผมแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้เหมือนกันครับใบนี้ ดูครับ ยกมา ปัง ตีติดเหมือนกันนะฮะ เอาครับลูกนี้ drop ขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับทางด้านทีมของไม้แก่น เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ เอาครับเรามาดูครับ ลูกนี้กองนคร จกขึ้นมาใบนี้ตีติดคืนอีกโอ้โหเก็บแต้มที่สองไปฮะ ตีดีจริงๆฮะ ตึงโอ้โหได้สองแต้มในสนามครับผม เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ ทางด้านหมายแก่นครับเข้าวงมา จะจอยครับ จะจ้อนครับเข้าวงมา จะจอน drop ขึ้นมาตึบ จะจอนขึ้นมาเปลี่ยนโหจะจอนนี่ก็เหนียวเหลือเกินนะฮะ ไม่ว่าจะจอนจะโดนตีกี่ทีก็ขึ้นเปลี่ยนทุกทีครับจะจอนนะครับเป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่เหนียวมากๆเลยครับ เอาครับก้องนครลูกนี้เข้ามาตีโดนรับสองตีติดรับสามแต่ต่ำไปครับผมใบนี้หลุดมือ เอาครับยังไงฮะ เหลืออีกคนละใบครับผม เรามาดูครับผมนาบูนขอนแก่นครับใบสุดท้าย ตีโดนรับหนึ่งตีโดนรับสองตีติดรับสามครับ จบปั๊บปังโอ้โหแล้วติดเลยครับใบนี้คือโดนนี่ก็คือลำบากแล้วครับแต่มาติดใบนี้อีกนี่โหนี่เลยฮะปังโอ้โหติดเลย สุดยอดครับผมใบนี้นะ เอาครับเรามาดูฮะลูกนี้จะเล่นยังไงครับผม ทางด้านทีมของไม้แก่นฮะ ใบสุดท้ายครับผมลูกนี้ เข้ามาครับ แต่จอนครับ ลูกนี้ จบครับ ตึก โอ้โหนิดเดียว ขึ้นไม่เปลี่ยนครับผมทำให้สวนรถไฟได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับสกอร์เลื่อนเป็น2-0โอ้โหสุดยอดจริงครับผมนะ